สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC อันเป็นที่รักและคิดถึง วันนี้เช้านี้นะคะที่ Sweden อากาศพี่น้อง โอ้ยหนาวฝนมาอีกแล้วจ้า ฝนมาอีกแล้วยายบลปิดประตู เอ้ยยายบลปิดประตูก่อนมาไหวปิดหน้าต่างปิดประตูหน้าระเบียงนะคะหน้าระเบียง บ้าน แล้วบนได้ดอกไม้มา3-4กระถางแล้วพี่น้องตอนเนี้ยเจ้าน้อยก็เต็มระเบียงตรงนี้ วันนี้อากาศ บึงอโลดพี่น้องปูนฝนตกแล้วด้านฝนตกแล้วพี่น้องจ๋า ถ่ายอยู่ ในห้องเด้นี่ ลมด้านนอกเห็นบ่พี่น้องลมด้านนอก อากาศเย็นมากพี่น้องออกไปนี่ประมาณสัก3 นาทีนี่ยายบลรู้สึกว่าจะแบบ สักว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 ักแล้ว นะคะ สักแล้ว พ่อใหญ่ก็ไปเฮ็ดงานได้อมื้อนี้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องหลังจากที่เอาไอ้นี่มาเสิร์ฟให้ยายบลยายบลก็ลุกขึ้นกินกาแฟ นะคะก็กินกาแฟเรียบร้อยยังน้ำ วิตามินซี ขนมปัง ขนมยังก่อน ขนมปังใส่ช็อกโกแลต กินกับกาแฟ อันนี้จะเป็นวิวด้านหลังอีกนะคะพี่น้อง ด้านหลัง รถพะแยงมาจอดไว้ทางผีก็มี ของเยอะมากด้านนี้ ด้านหลังบ้าน นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งด้านนี้นะคะกินเห่าญี่ปุ่น ตอนนี้6 โมงพี่น้อง อันนี้ถ่ายจากระเบียงบ้านพ่อใหญ่ระเบียงห้องนอนพ่อใหญ่ นี่เป็นฟาร์ม เขามอดเป็นฟาร์มมอดฟาร์ม บาเล่พี่น้องเป็นฟาร์มงัวของเข้าเจ้า อันนี้จากห้องนอนพ่อใหญ่ได้พี่น้อง ถ้า นี่เราตื่นขึ้นมาปุ๊บนี่ถ้ามันเราอยู่ผู้เดียวนะคะ เราก็จะ นอนอยู่ห้องนี้ จะนอนอยู่ห้องนี้พ่อใหญ่ ก็จะเปิดดูหนังฟังเพลงของเราอยู่ในห้องนี้พี่น้อง อันนี้เป็นด้าน อีกด้านหลังระเบียง อันบ่แม่นระเบียงเป็นห้องหน้าต่างนะคะ เป็นหน้าต่างอีก ด้านหนึ่งขี้ฟ้าไหลย้อยย้อยตกคาดว่าจะตกอีกคือเก่าล่ะพี่น้องฝนมื้อนี้ตกอีกคือเก่า ยายบลบ่ได้เฮ็ดอีหยังดอก น้ำวิตามินซีพี่น้อง ต้องกินทุกมื้อตั้งแต่พัดรู้จักกันกับพ่อใหญ่มา คือน้ำวิตามินซีนี่ต้องได้กินเด้ หมู่บ้าน ที่ว่าช่วงบ่ายของอยู่นี่เนาะยายบลก็ลงไป ถอนหญ้าแล้วก็ไป เพาะ เม็ดดอกไม้เพาะเม็ดไอ้ผัก ฝนมันก็ลิ้นพี่น้อง แต่พ่อใหญ่เราก็เฮ็ดอยู่ เราเฮ็ดอยู่ข้างบนคือเรา ขนของอันไหนที่บ่ใส่เอาไปทิ่ม ลงไอ้ ป๊อกเก็ตไอ้ เขียวๆใหญ่ๆน่ะ ไปแต่ขนไปทิ่ม เราก็เฮ็ดของเราไปยายบลก็เฮ็ดอยู่ในสวน เมื่อวานข้าวบ่แตะเด้อพี่น้องเมื่อวานยายบลบ่กินข้าวกินแต่ขนมกินสองรอบ กินรอบแลง 4 โมงแลง ยายบลรู้สึกว่าแบบหนาวสะบั้นเขาในข้างใน ก็เลยขึ้นมานอน นอนแบบนอนยาวกะว่านอนจักชั่วโมง2 ชั่วโมงจะลงไปกินจะลงไปหาแนวกินไปเฮ็ดแนวกิน พ่อใหญ่เราขึ้นมาส่องเบิ่ง เห็นยายบลหลับแล้วก็บ่ปลุก หลับ แบบหลับลึกหลับเบอร์พี่น้อง พอประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มของอยู่นี่ในอยู่บ้านเฮามันก็เดึกกันเนาะ สิไปอาบน้ำไปบ่ไปมื้อวะ ยายบลบ่ได้อาบน้ำพี่น้องถอดเสื้อผ้าทิ่ม นอนเลย เขาบ่ได้กิน พอดึกๆมาพี่น้องฮู้บ่ ยายบลตัดเล็บเจ้าของ ตัดเล็บมือเล็บตีน ตัดแล้วแบบว่า เล็บตีนมันเล็บขบเนาะ งัดบ่ออก ตัดเล็บขบบ่ออก ปรากฏว่าย้ำขึ้นมาปวดเบิดขึ้นพี่น้องมันตุบตุบตุบ ถ้าผู้ใดเคยเป็นเล็บขบจะรู้ความรู้สึกตรงนี้ดีทรมานแฮง บ่ไหวเด้อว่ะ ลุกมากินยาเที่ยงคืน เที่ยงคืนอยู่นี่อยู่บ้านเฮาก็สิค่อนสิแจ้งแล้ว พ่อใหญ่ว่าอยู่เป็นหยัง ลูกปวดหัวบ่ บ่ได้ปวดหัว ฉันปวดเล็บว่ะ โอ้ยพี่น้องก็เห็นว่าแบบว่า กินยาพาราไป2 เม็ดยาแก้ปวด เราก็กินยาแก้แพ้ไปอีก2 เม็ด หลับยาวเลยนะตอนนี้บ้านเฮาสิเที่ยงแล้วอยู่นี่ หัวตะเช้าเราอากาศพี่น้อง แบบเมฆอะขี้ฟ้าลมอะมันลอยอวนอัวกันอยู่จังซี่เดี๋ยวก็เบยออกเดี๋ยวก็มืดมา เดี๋ยวก็ฝนตกแล้วก็แจ้งออกคืออากาศบ้านเพิ่นมันจะประมาณนี้เลย ปีนี้ยายบลคาดว่าเห็ดสิออกเร็วพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่มื้อยายบลมา มีมื้อที่ยายบลมาฝนบ่ตก หลังจากนั้นตกซุมื้อ ฝนตกซุมื้อนี่ก็มืดไม่อีกแล้ว ตกแล้วได้อยู่ฟังทางนั้นตกแล้ว ตกแล้วก็เอี้ยนไปหายไปหยุดไปตกมาใหม่อีก แต่ปีที่ยายบลมาปีแรก ยายบลมาปีแรกแล้ง ฝนบ่ตกจ้าเถื่อจนว่ารอๆยายบลสิกลับบ้าน ว่ามันสิบ่ได้เก็บเห็ดแล้วยายบลได้ไปเก็บอยู่บ้านยายเจิม ปีกายนี่โอเคปีกายนี่ได้เก็บ เกิดสะใจแต่ว่าฝนก็ยังมาช้าก็ปีนี้แต่ปีนี้ฝนมาเร็ว ฝนมาเร็วแห้งพี่น้องคิดว่าเห็ดจะต้องออกเร็วแน่นอนถ้าเบิ่งโลดเดี๋ยวสิได้ไปเก็บเห็ด เราเฮ็ดอีหยังได้บ่บาดนี้ยายบลเฮ็ดบ่ได้ ยายบลอยากไปเฮ็ดผักอยากไปปลูกผักอยากไปเตรียมดินเตรียมอีหยังอยู่บนบล็อกอะ มันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องมันโอ้ลงไปแล้วมันถือฝนลิ้นใส่ละด้วยตัวเองที่เป็นคนแพ้อากาศอยู่แล้วมันก็บ่ไหวพี่น้องแล่นขึ้นแล่นลง พ่อใหญ่ว่าบ่ต้องไปเฮ็ดที่บ่ได้ก็บ่ต้องไปเฮ็ดเดี๋ยวสิบ่สำบายคือ save ตลอดพี่น้อง save เรื่องความที่ว่าย้านเจ้าของบ่สำบายนี่ save ตลอดเลย คือเวลามันเป็นมาแล้วมันยาก ยายบลเตรียมมาทุกอย่างได้ยา แก้แพ้อากาศยาแก้ภูมิแพ้ยา แก้เมารถยาหงยาหอม ไม้กงไม้เกณฑ์เอามาเบิดเลยพี่น้องเอามา บัดนี้ยายบลน่ะคือต้อง save ร่างกายตัวเองอ่ะต้องดูแลร่างกายตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นคนที่ว่า เจออากาศหนาวแล้วไม่ได้อะพี่น้องบ่ได้เลยยายบลอ่ะเจออากาศหนาวๆนี่บ่ได้เลย ฮ้อนยายบลทนได้เด้พี่น้อง ฮ้อนทนได้แต่หนาวยายบลทนบ่ได้ เป็นหยังคือว่าทนบ่ได้มันไข้นี่แหละ เป็นไข้ไว้ หนูว่านี่จามสองมือมาแล้วนี่จามต่อกันแบบจามเป็นสิบสิบเทื่อเป็นเสียงเปลี่ยนไปเลยน้ำมูกน้ำตานี่แตกอ่ะเพราะไงเราได้รู้ดีอ่ะยายบลเป็นอีหยังอ่ะเราสิฮู้ดีเด้อพี่น้อง มันตื่นขึ้นมาหนาบ่ล้าง กาแฟล้างหน้าด้วยการเสิร์ฟของพ่อใหญ่เฮ็ดขึ้นมาให้แล้วก็ปลุกเฮา นี่เด้อกาแฟฉัน เอาไว้นี่เด้ออย่าลืมกิน ไปแล้วขับรถ ไปส่งนักเรียนไปหับนักเรียนส่งโรงเรียนแล้วพี่น้องยายบลก็เดี๋ยว พักผ่อนอีกอย่างน้อยยายบลก็สิลงไปหาเฮ็ดแนวกินเจ้าของมื้อนี้จักสิเฮ็ดอิหยังกินดอกพี่น้อง แนวกินก็มีหลายอยู่ปลาแซลมอนก็ยังอยู่กุ้งก็ซื้อมาเต็มอยู่ เฮ็ดจั่งใดกิน คิดบ่ออกเพราะว่ามันยังบ่หิวมันเลยคิดบ่ออกพี่น้องสำหรับคนที่สั่งครีมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่สั่งครีม add ไลน์ยายบลมาแล้วนะคะตอบด้วยยายบลทักยายบลมายายบลทักไปก็บ่ตอบเพราะว่าบ้านเฮากับ เวลาอยู่ทางนี้มัน ช้ามันเร็วกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมันสิเสียแบบว่ารอนาน ถ้าผู้ใดทักมาแล้วก็เข้าไปเบิ่งไลน์แน่นะคะยายบลสิตอบไปแล้วก็ให้ตอบมาสำหรับคนที่สั่งมาแล้วนะคะยายบลได้ที่อยู่แล้ว ก็อย่าลืมนะคะว่ารอเช็คว่ายายบลส่ง เลขพัสดุให้เราไป แล้วก็โอนเงินนะคะการโอนเงินก็ให้โอนเข้ามา ทางเลขบัญชีของลูกสาวยายบลที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปด้วยนะคะผู้ใดโอนแล้วบางคนก็ ยังบ่โอนก็แต่ของเฮาส่งไปให้แล้วจังซี่นะพี่น้อง ถ้ายายบลเฮ็ดเองอยู่เองคืออยู่เมืองไทยนำกันคือก็บ่ได้มีปัญหาหยังหรอกแต่อันนี้ยายบลก็จะคันสิโทรไปถามก็ เกรงใจอยู่นะคะถ้าติดต่อมาแล้วนะคะให้ที่อยู่นู่นนี่นั่นมาให้แล้วนะคะทั้งลูกสาวทั้งบ้านยายบลโอนไอ้ส่งของให้แล้วก็อย่าลืมนะคะโอนเงินแล้วก็แจ้งสลิปยายบลมาด้วยนะคะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากสั่งได้นะคะสำหรับครีมขมิ้นเฮอร์เบิลบางคนก็ถามมายายบอกตรงๆแน่บอก ชัดๆแน่ว่าซื้อมันซื้อแบบใดมันมีขายตามร้านค้าบ่ ซื้อครีมขมิ้นเฮอร์เบิลนะคะพี่น้อง ยายบลซื้อมาสั่งมาจากตัวแทนบริษัท โดยตรงนะคะไม่รู้ว่าตามท้องตลาดมีขายไหมแต่ว่ามีคนบอกว่า ที่แอปส้มมีแต่มันเป็นของปลอมเป็นของเลียนแบบนะคะถ้าซื้อ ถ้าซื้อนำตามท้องตลาดหรือว่านำตลาดนัดหรือว่านำแอปอื่น อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าคุณจะได้ของจริงไหม แต่ว่าถ้าผู้ใดซื้อนำยายบลคือเป็นของจริง 100% นะคะ เป็นของจริง 100% แล้วบางคนก็ถามว่ามี อย. มีเลขทะเบียนจดการค้าบ่มีนะคะ มีเลขทะเบียนการค้าผลิตเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง สามารถส่งออกนอกได้เด้ ยายบลส่งไปญี่ปุ่น <coughs> ให้น้องปุ๋ยเป็นโหลนะคะ ส่งไปเพิ่นได้รับของเรียบร้อยแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อน ก่อนที่ยายบลจะมาส่งด้วยไปรษณีย์ไทยนะคะ ค่าส่งตั้ง 1,200 พี่น้อง ค่าของ 1,000 กว่าบาท ค่าส่ง 1,000 กว่าบาท บวกลบคูณหารแล้ว 3,000 กว่าบาท เพิ่นก็เอานะคะ ส่งไปที่ญี่ปุ่นถึงเพิ่นเรียบร้อยแล้ว <coughs> แล้วก็ส่งไปให้น้องปุกกี้ทั้งฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ถ้าของเฮาบ่มี อย. มันส่งบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะ ก็ย้านเขาตีกลับหรือย้านถืกจงถืกจับอีหยังก็ว่าไป แต่ของเฮาโอเคได้อยู่ แต่ว่าถามว่ายายบลส่งออกนอกบ่ ลูกสาวอยู่ ยายบลบ่อยากให้เขาเฮ็ดนะคะ กลัวผิดพลาด กลัวของไม่ถึง แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้อยู่ในเมืองไทย ถ้าผู้ใดอยู่เมืองนอก อยากจะเอามาเมืองนอกนำ แต่ว่าสิมีแผนสิกลับบ้านอยู่ก็สั่งไปไว้บ้านได้นะคะ สั่งไปไว้ที่บ้านของหมู่เจ้าแล้วก็เวลาหมู่เจ้ากลับมาทางนี้ก็เอามานำเนี่ยได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เด้อพี่น้องเนาะ ครีมขมิ้นเฮอร์เบิล ใส่รักษานะคะ รักษาถนอมใบหน้าเรื่องกระฝ้านะคะ ลบรอยเหี่ยวย่น ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ ตรงนี้ยายบลก็ใส่มานี่เข้าเดือนที่ 3 นะคะ พี่น้อง เข้าเดือนที่ 3 ก็หลายคนว่ายายบลหน้าตาแปลกไปสดใสขึ้น เป็นเพราะมีความรักไหม ไม่ใช่นะคะ โอ้ เรื่องว่ามีความรัก ยายบลก็มีความรักมาหลายปีแล้วกับพ่อใหญ่ แต่หน้าตาบ่ได้สดใสขนาดนี้ เพราะว่าแต่ก่อนบ่ได้ใส่ครีมนะคะ ตอนนี้ใช้ครีมของขมิ้นเฮอร์เบิลนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ตอบโจทย์ผู้ใดอยากได้ไปใส่คือยายบลก็ติดต่อสอบถามมาได้ แอดไลน์นะคะ แอดไลน์ด้วยเบอร์โทร 0982804063 นะคะทุกคน อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน บ๊ายบายจ้า